นี่ครับ ดูเลยครับชัดๆนี่ครับรวง อย่างงามเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่ 15 ตุลาคมวันนี้เราอยู่ที่ลำนกแฝกนะครับ มาเยี่ยมชม จัดมินเบอร์ 20 ของพี่โอสักหน่อยหนึ่งนะครับทำต่อจาก เบอร์ 5 ครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับปัจจุบันเริ่มออกรวงแล้วครับทยอยออกรวงประมาณสัก 70% น่าจะได้แล้วครับตอนนี้ออกรวง สวยสมบูรณ์ดีครับแต่กอดีแน่นตึบเลยนะครับครับนี่ครับพี่น้องครับ แมลงไม่มีแมลงนะครับไม่มีใบขาวเลย นะครับ นี่ครับนี่ต้นตาล อันนี้เบอร์ 20นะครับรวงสู้เบอร์ 5ไม่ได้รวงสู้เบอร์ 5 ครั้งที่แล้วไม่ได้ แต่ว่าหนาออกรวงหนามาก นะครับ โฟกัสใกล้ๆ นี่ครับ ลมแรง ครับสุดลูกหูลูกตาเลย ครับพี่น้องครับ สวยครับใช้ได้ นี่ครับใบธงเขียวตั้งสมบูรณ์ นะครับแต่กอดี นี่ครับเป็นกอเลยหนาตึบเลยเนี่ยอย่างงามเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับรวงใช้ได้ ครับ นี่ ไม่น่าจะเกินจาก อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะออกพุ่งหมดแล้วล่ะครับ นี่ก็ 70% แล้วครับออก เบอร์ 20ที่ลำนกแฝก นี่ครับพี่น้องครับ เขียวใบตั้ง แมลงไม่กวนนะครับไม่มีใบขาวนะครับสมบูรณ์ ครับพี่น้องอันนี้อีกมุมหนึ่งอันนี้มุมทางฝั่งติดบ่อบัว ครับอันนี้ฝั่งติดบ่อบัว นะครับ ยังครับยังออกไม่หมดยังไม่พอง ขนาดออกไม่หมดยังแบบนี้นะครับมองดูออกสองชั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยดูขนาดเล็กๆในขนาดเล็กๆเนี่ยที่แตกกอเนี่ยนะครับออกหมดเลยเนี่ย สมบูรณ์แสดงว่าสมบูรณ์มาก นะครับ โอ้ยสวยสวยงาม รวงใหญ่ดีมากเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นะครับ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าหนึ่งสมบูรณ์ สอง แมลง ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีรบกวน แล้วก็สาม นก มีบ้างครับแต่ว่าน้อย นะครับ ใบธงเขียวตั้งสะอาด ออกรวงสมบูรณ์ นะครับรวงดีรวงแน่น นะครับพี่น้องครับ ท่านใดอยากสนใจอยากจะลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิต นะครับ หรือกำจัดข้าวดีข้าวเด้งติดต่อแมนใบหยกได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ทางใต้โพสต์ครับพี่น้องครับ